สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าการซื้อเครื่องเปล่า รวมไปถึงท่านอยากจะดูการแกะกล่องรีวิวมือถือรุ่นต่างๆนะครับ สามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเราไว้ได้ เราจะมีโปรใหม่ๆนะครับ มีราคาใหม่ๆ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนสำหรับมือถือทุกรุ่นนะครับ หรือว่าท่านอยากจะดูมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Oppo นะครับ เป็นรุ่น A เจ็ดสี่ ห้า จี ช่วงนี้ใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยนำมือถือรุ่นนี้นะครับที่มีสเปคค่อนข้างดี แล้วก็มีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ในส่วนของราคาเครื่องเปล่านั้น ก็มีโปรลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงแล้วท่านดูกันไปเรื่อยๆ แล้วชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่า ผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปร มาดูราคาจากทั้ง สาม ค่ายมือถือกันได้เลยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบได้ว่าเราอยากจะซื้อค่ายไหน ก็สามารถเลือกซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ นะครับก็เป็นเครื่องอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีทั้งรุ่น ห้าจี แล้วก็ สี่จี นะครับ ในเรื่องของราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับสำหรับ สอง รุ่นนี้ ส่วนการลดราคาปัจจุบันล่าสุดนะครับในเดือนธันวาคม อย่างที่ผมบอกไปว่าลดราคาให้ค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของสเปคก็ดีนะครับ ตัวเครื่องก็สวยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่อยากจะใช้สมาร์ทโฟน โดยเฉพาะชื่นชอบในแบรนด์ของ Oppo นะครับ บอกเลยว่า Oppo A เจ็ดสี่ ตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอน ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ วันนี้มีมาให้ดูกันหลายร้าน ไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านจาก Lazada นะครับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว รองรับ ห้าจี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับสำหรับร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทางร้าน LazMall หรือว่าร้านจากทาง Oppo นะครับ ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปรนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ท่านสามารถไปโหลดแอปมาได้นะครับ อยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนก็เข้าไปดูได้สำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี รุ่นนี้นะครับ จากราคาปกติ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ เจ็ดพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุด หก เดือนนะครับจ่ายเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือว่าประมาณเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นเครื่องศูนย์สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับก็จะมีให้เลือก สอง สีนะครับยังไงเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada นะครับขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดอยากจะสั่งซื้อร้านนี้สำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับราคาดีๆแบบนี้ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับร้านแรกสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี จัดจำหน่ายโดยทาง Oppo Official นะครับตัวเครื่องรับประกันศูนย์ให้ สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด บาท ลดเหลือ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับจ่ายเพียงแค่เดือนละ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนประมาณนี้ ซึ่งเขาก็จัดส่งให้เราฟรีด้วยนะครับมีให้เลือก สอง สี ตอนนี้มีการจัดโปร Flash Sale นะครับยังไงแล้วกดเข้าไปดูรายละเอียดได้สำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี จากทางด้าน Shopee นะครับส่วนอีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกัน Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็น่าซื้อมากๆสำหรับวิธีการชำระเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีสำหรับท่านที่อยากจะสั่งซื้อนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ หรือว่าไปดูรีวิวการสั่งซื้อกันก่อนสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี จาก Shopee นะครับ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ไปดูกันต่อเลยที่ เจ ดี Central นะครับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี ร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทาง เจ ดี Super X Store นะครับขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าสิบ บาท มีให้เลือก สอง สี วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่งก็เป็นรุ่น ห้า จี เหมือนกัน ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับ ขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น มี สอง สีให้เลือกนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดอยากจะสั่งซื้อร้านนี้กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ที่ด้านล่างของคลิป นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าล่าสุดทั้งหมดนะครับของ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี ทั้งจาก Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central นะครับ ท่านชอบของร้านไหน กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ซึ่งราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้สำหรับเครื่องแบบไม่ติดโปร ไปดูกันต่อเลยที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อก หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาสำหรับราคานะครับน่าสนใจมากๆ ซื้อได้ในราคาเพียงแค่ หกร้อ สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับส่วน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นราคาเครื่องเปล่าเรามาดูรายละเอียดของโปรเน็ตกันเลยนะครับแบบแรกสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งจะมีสองแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับสำหรับราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท อีกโปรหนึ่งก็เป็นรายเดือนเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อได้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับนี่เป็นรายละเอียดสำหรับโปรการย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่ส่วนการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับย้ำว่าย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ในราคา หกร้อยสามสิบ บาท ซึ่งจะมีโปรเน็ตให้เลือกทั้งหมด สาม โปรนะครับตรงด้านล่างสำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ราคา หกร้อยสามสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับมีสัญญาในการใช้งาน ยี่สิบสี่ เดือนนี่เป็นเงื่อนไขของเขาค่าเครื่องจ่าย หกร้อยสามสิบ แต่ว่ามีค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสี่ร้อย นะครับซึ่งค่าเน็ตล่วงหน้าเขาก็จะคืนมาเป็นส่วนลดรายเดือนให้เราทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับส่วนโปรตรงกลางนะครับรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทโปรนี้สัญญา สิบสอง เดือนถัดมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับสัญญา สิบสอง เดือนนี่เป็นรายละเอียดของโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หกร้อยสามสิบ บาทเหมือนกันนะครับโปรก็จะเป็นแบบเดียวกันกับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับรายละเอียดอย่างที่ทุกท่านเห็นมีค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนโดยที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่เปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินซื้อได้ในราคา หกร้อยสามสิบ บาทเหมือนกันมีค่าเน็ตล่วงหน้าเท่ากันนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่เป็นรายละเอียดสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หกร้อยสามสิบ บาททั้งการย้ายค่ายทั้งการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา หกร้อยสามสิบ บาทแต่ว่าก็มีค่าเน็ตล่วงหน้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้โดยตรงที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับไปดูกันที่ทางด้านค่าย dtac กันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกินสองรอบบิลนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้สำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองพัน พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็โปรนี้จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ Oppo A เจ็ดสี่ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับ เป็นโปร ais Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันรายเดือนหรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือนสำหรับโปร ais Best Buy นะครับ ซื้อได้ในราคา ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท โดยที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็ลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือเป็นราคาเครื่องเปล่านะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดสำหรับ Oppo A เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับ เป็นราคาส่งท้ายปี ซึ่งก็จะมีการลดราคาน่าสนใจนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หกร้อยสามสิบ บาท ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ